สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ โอ้โห ขบวนรถค่ะ ขบวนรถซุปเปอร์มาจากไหนนะคะ นี่คือเป็นขบวนเลยนะคะ อลังการเลยนะคะ โอ้โห ขบวนรถ เขาเรียกว่ารถอะไรคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
รถฟอร์ซ่าครับ
รถฟอร์ซ่า
ครับ
โอ้โห ไปเป็นขบวนเลยเหรือคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
วิ่งมาจากสารคาม
น่าสนุก โอ้ มาจากสารคาม
ใช่ครับ
น่าสนุกจังนะ ทำไมถึงคิดได้จัง <laughs> โอ้โห นะคะ น่าสนุกจริงๆนะคะ ดูสิคะ อ๋อ นี่แหละ ความเพลิดเพลินนะคะ สนุกมากนะคะ เป็นทีมเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ
บัวขาวเนาะ
มี
บัวขาว
อ๋อ <laughs> ยูทูบเบอร์ไม่เห็นรถขบวนใหญ่
โอ้สีนี้สวยอ่ะสีนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะสี
อ๋อ
ดูครับสีอะไรดูเลยครับ
ไม่รู้เลยสีอะไรนะคะ ดูเอานะคะอ๋อนะคะ นี่นะคะ สีลุงเหรออ๋อ นี่นะคะ โอ้ <laughs> อือหือ
มาบ้านลุงแต่ลุงไม่อยู่นะคะ
ลุงไปไหนครับ
ลุงไปธุระค่ะ อ้าวไอมากันกี่คนคะ
เยอะอยู่ครับผม
โอ้เยอะเลยเนาะโอ้โห
ใหญ่
อือหือรถนี่ทำไม
ครับกลับฝั่งทางไหนก่อนทั้งหมดเลย
ไอ้เป็นผู้พัด
โอ้ขึ้นภูพานเลยบ่
น้ำเย็นๆอยู่ที่ร้าน
โอ้
น้ำเย็นๆไปซื้อได้ที่ร้านแม่มาต่อยแต่ว่าร้านคุณผิดไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า
อืมพูดค่ะพูดค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้
ไปถ่ายได้ค่ะ
องค์ปู่พญานาคกันครับ
ถ่ายเลยค่ะ ติดตามขบวนรถใหญ่ก่อนค่ะ
พีจี Channel ค่ะกอกสเตชัน
อืม
ประมาณ200-300เลยนะ
อืม
รถเหมือนยี่ห้อเดียวกัน
เฮ้ยยี่ห้อเดียวกันหมดเลยเนาะ
ยี่ห้อเดียวกันหมด
เออเขาจะนัด
คล้ายๆกันจังเลย
เขาจะไปออกที่เดียวกันบ่
มันเหมือนกันนี่รถ
เนาะ
เดียวกันหมดเลยเนี่ย
แล้วเขาจะมาที่เดียวกัน เขาก็มาเป็นขบวนกันเลยนะคะ โอ้โหหนึ่งคันสองคันนี่ ในโพธิทั้งหมดมีกี่คันเหรอ เขาบอกเยอะอยู่นะ
เยอะค่ะ ข้างหน้าก็มีค่ะนู่นนะคะ
มันก็เหมือนกันยี่ห้อเดียวกันเลยบ่ โอ้ไม่ใช่ นี่คันนี้นี่คันนี้จะแปลกนะนี่คันนี้เป็น BMM นี่
โอ้ BM น่าจะแพงสุด
นี่คันนี้ BMM นะนี่
ไหนไหนไหน
นี่
ใช่ใช่มันจะแปลกกว่าเพื่อนเลย
นี่ใช่ นี่มาดูสินี่
อ๋อไม่ใช่สติกเกอร์เฉย
เหรอ
สติ๊กเกอร์เหรอโอ้ยเนาะ
โอ้
ตื่นเต้นมากเรา
นั่นแหละเราดูไม่เป็น อ๋อ นี่นะคะ
ถ้าขับก็จะสั่นเลยนะย่าหนิงเราเนี่ย
โอ้ยไม่ได้หรอก เขาว่าเอาให้ขับเอาขับเอานี่ไม่ได้
จะเอาคันไหนขับนี่จะป้าสิคิดยากอยู่ย่าหนิง
เอาไม่มี <laughs> ไม่มีปัญญาเอา
ว่าจะเอาจังใดวะ ว่าจะเอาจะแบบใดดีวะ
<laughs> เออคงเอาไม่ได้ค่ะ คงไม่มีปัญญาเอาแล้ว <laughs> เขาให้ขับเอาไม่ได้แล้วค่ะ ขับไม่ได้แน่ค่ะ
มาจากมหาสารคามนะคะมาจากมหาสารคามแล้วก็จะลงเตางอย
โอ้โหเขาฝนก็จะมาอีกนะคะนี่ ทีมงานกลุ่มนี้มหาสารคามนะคะ มาจากมหาสารคามบ้าน FC ของย่าหนิงเลยนะคะ นี่นะคะไกลมากนะคะ
ทริปบิ๊กไบค์
มหาสารคามนะคะ
เจออะไร เจอยูทูบเบอร์
<laughs>
ใครเยอะกว่ากัน
ทีมบิ๊กไบค์เจอยูทูบเบอร์สายลุงพล ใครเยอะกว่ากันบอก นี่ค่ะ โอ้โห
มีรถด้วยค่ะรถมารถมา
อ๋อ
โอ้พี่แอนกำลังจะไปรับลูก
ไปแบบนี้ก็สนุกเนาะ จอดไปเล่นๆจอดไปเรื่อยๆแต่คนขับที่จะเหนื่อยเนาะ คนขับนี่
อันนี้ก็บิ๊กไบค์ใจถึงนะคะไปไหนไปด้วยกันนะคะ
คน โอ้ ยายคำใสตั้งชื่อให้บิ๊กไบค์ใจถึงโอ้โห
บอกสโลแกนให้แล้ว
เสือ โอ้ ยายคำใสนะคะ รู้ไหมยายคำใสตั้งชื่อว่าบิ๊กไบค์ใจถึงนะคะ <laughs> โอ้โห
รถสกูตเตอร์ครับ
สกูตเตอร์
300
อ๋อ
สกูตเตอร์มาสั่น
สติกเกอร์
คันนี้สวยนะ
โอ้
มาจากหลายที่อยู่
ปทุมธานีสมุทรปราการ ห้อยถอย
คนไทยด้วยกันติดก็ต้องติดด้วยกัน
โอ้
ยังยันว่าจวด เรียนไก่
คนไทยด้วยกันติดก็ต้องติดด้วยกันแหละ
สวยค่ะสวยงามมากเลยนะคะอยากได้สักคันเลยเหมือนรถยนต์เลยนะคะ
มัน
ช่องอะไรบ้างครับจะได้ดู
โอ
ช่อง TC Channel ค่ะ
้
ฮะ
กกอกสเตชันค่ะ
กกอกสเตชันเหรอครับ
นี่ย่าหนิงค่ะคุณย่าหนิง
ย่าหนิงกกอกนะคะ
ครับผมจะได้เข้าดูครับ
จ้ จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ครับผม
ไอยูทูบไม่ <laughs> ถ้ารถมาแปลกๆอย่างนี้นะถ่ายแน่นะคะ <laughs> ถ่ายแน่นะคะหลุดไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่เคยที่จะเห็นรถขบวนแบบมาแล้วก็รถแบบบูบูแบบนี้นานๆทีเห็นนะคะ
ไปไหนไปกัน มาทั้งหมด
<laughs> แม่ตั้งชื่อให้ <laughs> ไปไหนไปกัน
ครับ
โอ้โห หรูมากนะคะ
ทั้งหมดมีกี่คันนะ
ก็กิน
เยอะมากเลย
เยอะครับเยอะอันนี้มาแค่ส่วนหนึ่งเฉยๆครับ
โอ้โห นี่มาแค่ส่วนหนึ่งนะนี่เยอะมากเลยนะคะ
บางคนไปทำงานก็ไม่ได้มาครับวันนี้
อ๋อ
สมเอ้ยฉันถ่ายคลิปอยู่
โอ้นี่
ป้าคำใส ป้าคำใส ถ้าใครขับได้เขาให้เอาไหม
โอ้ยทำไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เสียหรอก
อ๋อไปแล้ว
โชคดีนะ
โชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ถ่าย
ไร้กังวล
ค่ะ ขอบคุณมากที่ให้ถ่ายนะคะ
ครับผม
จ้า
ก็เตรียมเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเงินเข้าเงินล้านทุกคน
โอ้ อะไรจ๊ะ
คนให้เบอร์อะไร
หวยลุงมนไม่ได้มา
ลุงพล
อ๋อลุงพล
มาหวยกันเลยนะ
อ๋อ นี่ หาเอาเลยแถวนี้เยอะค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งก็ได้
ได้มาจากอะไรนะพี่สามตัวเมื่อเช้าเนี่ย ได้มาสามตัวไหมครับท่านได้ครบหกตัวอยู่
โอ้
หาเข้าไปโลด
ไปหาเอาหกตัวบ่
ว่าจะเอาไปครบหกตัวเลยนะ
หา
อ๋อ
เมื่อเช้า
อ่า
เต็มทีมใหญ่กว่านี้นะคะนี่แค่บางส่วน
ค่ะ รถนะทำไมเหมือนกันหมดทุกคันเลยเนาะแต่มันคนละสีเนาะ อืม ฮะ เออ ฮะ เจ้าชอบคันนี้บ่ ค่อยชอบทุกคันเลยแต่ค่อยขับไม่ได้ <laughs> ว่าขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ ค่ะโอ้โหไปแล้วนะคะนี่ค่ะขบวนรถบิ๊กไบค์นะคะ มาเป็นขบวนเลยนะคะ มาจากสารคามนะคะ เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เขาก็มาแวะบ้านลุงพลนะคะ ค่ะโอ้โหนู่นนะคะ ไปแล้วนะคะ นะคะคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ